มาค่ะ มาแกะของพร้อมกัน อะไร หมวกแบบไหนเอ่ย อุ๊ย สี่สีเลยนะคะ เนี่ย สวยไหมคะ จะใส่เหมือนไหมเนี่ย เดี๋ยวลองสีนี้ดู ใส่ยังไงอะ สวย ใส่ยังไงให้สวย วะ ใส่ไม่เป็น ใส่ไงถ่ายรูป แชะ อย่างนี้วะ ไอ้สีดำก็สวย นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้หรือเปล่า อุ้ย ได้นะ สีดำ ก็สีแดง ต้องเบี่ยงทางนี้หรือเปล่า เป็นคนที่ใส่หมวก ใส่ไม่สวยเลย ต้องไปดูเทคนิคหมวกมาแล้วล่ะค่ะ แต่สีสวยๆ ขอบคุณมากนะคะ ดู สีครีม เนี่ย สีเนี้ยใส่ได้กับทุกชุด เข้าทางนี้หรือเปล่า เนี่ย เป็นสไตล์ มันแบบว่าต้องเอียงฝั่งนี้หรือเปล่า น่าจะให้ไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ หมวกสี เอ้ย น่ารักอยู่ ขอบคุณมากเลยนะคะ ซื้อหมวกมาให้ สี่สีเลย สีเทา สีดำ สีแดง สีครีมนะคะ มีอะไรที่เหมือนกันมากเลย แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็คงเป็นความโชคดีอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่มีกัลยาณมิตรที่ดี ถ้ามีคนดีๆเข้ามา เนี่ย ถูกใจมากเลย ขอบคุณนะคะ